บ่อบาดาลน้ำจืดบ้านเมืองเก่าเป็นหนึ่งในสองแห่งของตำบลบัลลังก์อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลมาสำรวจและขุดเจาะ เพื่อให้ประชาชนได้นำน้ำไปอุปโภคบริโภค จุดที่ขุดเจาะบาดาลน้ำจืดเป็นที่ดินของชาวบ้าน ผู้ที่จะนำน้ำไปดื่มกินจะต้องจ่ายค่าน้ำ ห้าสิบบาท ต่อปริมาณน้ำ หนึ่งพัน ลิตร ในช่วงหน้าแล้งของทุกปีชาวตำบลบัลลังก์จะใช้บาดาลน้ำจืดจากจุดนี้เป็นหลัก
สี่หมู่บ้านค่ะ ค่ะ ก็มีหมู่สิบบ้านโพธิ์ศรีแล้วก็ หมู่สิบสองเมืองเก่า หมู่สิบสามโกกหอย หมู่แปดสัตะเข้นะคะ แล้วก็มีหมู่สิบห้าเป็นบางส่วนนะคะสัตะเข้หิน
ที่เหลือเป็นน้ำเค็มน้ำกร่อยทั้งหมด
ใช่ค่ะ เป็นน้ำเค็ม
ไม่สามารถที่จะนำน้ำใต้ดินมาใช้อุปโภคบริโภคได้
ไม่ได้ค่ะ ใช่ค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ขุดบาดาลใช้เป็นส่วนตัว
ตำบลบัลลังก์มี สิบเก้า หมู่บ้าน แต่จากการสำรวจของกรมทรัพยากรน้ำบาดาล มีบาดาลน้ำจืดที่ขุดเจาะได้เพียง สี่ หมู่บ้านเท่านั้น ตำบลนี้ไม่มีน้ำประปา ชาวบ้านทั้งหมดต้องขุดเจาะบ่อบาดาลไว้อุปโภคและเพื่อการเกษตร อย่างหมู่บ้านเมืองเก่าเรียกว่าขุดเจาะบ่อบาดาลใช้เอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่อบาดาลน้ำจืดที่ขุดเจาะบริเวณบ้านของฉัตรชัยชัยนรงค์ เรียกได้ว่าเป็นเพียงจุดเดียวในละแวกนี้ที่พบบาดาลน้ำจืด นี่จึงกลายเป็นโอกาสทางธุรกิจที่ฉัตรชัยมองเห็นและได้ลาออกจากงานประจำเพื่อมาผลิตน้ำดื่มส่งขายในสามอำเภอ คืออำเภอพระทองคำ ด่านขุนทด และโนนไทย
ไม่ได้หยุดเลยครับ <laughs> ไม่ได้หยุดเลยครับ
ไม่ได้หยุดเลย
ครับ ก็ตอนนี้ก็ช่วงหน้าร้อนนี่ สามเที่ยวสี่เที่ยวแล้วครับ ว่าพากันทำโอเลิกสองทุ่มเกือบทุกวันครับช่วงนี้
อืมค่ะ
ถ้าช่วงเมษายิ่งโอ้ยตายเลย
ค่ะแล้วเพิ่มกำลังการผลิตได้ไหมพี่
เพิ่มครับผมเพิ่มถังเก็บน้ำ
ค่ะ
ครับแต่ว่าเครื่องถ้าเครื่องเครื่องอัตราเครื่องกรองเนาะเครื่องมันเนี่ยเพิ่มแล้วมันใช้ ทุนสูงครับถ้าเพิ่มมันต้องยกชุดเลย
ตำบลบัลลังก์แม้ว่าจะอยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่าง ปริมาณการกักเก็บน้ำอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร แต่กลับไม่มีระบบชลประทานที่จะส่งน้ำเพื่อผลิตประปาหมู่บ้าน ทางรอดของชาวบ้านคือการลงทุนขุดเจาะบ่อบาดาล ทั้งตามบ้านเรือนและพื้นที่การเกษตร ปีที่ผ่านมาพืชผลทางการเกษตรอย่างอ้อยและมันสำปะหลังได้ราคาดี ทำให้ปีนี้เกษตรกรหันมาปลูกพืชใช้น้ำน้อยด้วยการลงทุนขุดเจาะบ่อบาดาล พร้อมติดตั้งโซลาร์เซลล์ คาดว่าเฉพาะในพื้นที่ตำบลบัลลังก์มีการขุดเจาะบ่อบาดาลไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อย บ่อ สร้างรายได้ให้กับผู้รับเหมาในการขุดเจาะ มยุรีครบาล Thai PBS รายงาน